เก่งรบ ป.หนึ่งเดียวครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมค่าย ป.หนึ่งเดียวครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรบ้างที่นั่น
ครับ มีเพื่อนๆในค่ายครับ
อืมก็พวกตัวใหญ่ค่ายช่วยๆกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
สี่สิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับฉลามทอง เคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ครับ ดูมาแล้วครับ ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ค่อยดูเวทีครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยบ้างยัง
ครับ ต่อยมาไฟต์หนึ่งแล้วครับ
ต่อยมาไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ครับ ต่อยที่บุรีรัมย์ครับ
ออกไปต่อยวีรามาวันนั้นเจอกับ
ครับ คุณไกรครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ไปพลาดแพ้เข้ามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์เหมือนกันอ๋อไปพลาดแพ้เข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็มานี่เป็นไฟต์ที่สอง
ครับ
อย่างวันนั้นแพ้มา แล้ววันนี้ร่างกายเราเป็นไง
ก็สมบูรณ์เต็มที่ครับ
สมบูรณ์เพราะว่าไฟต์แรกมันเพิ่งมาเนาะอันนี้ก็คือร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
พร้อมเต็มที่ได้เลย
ครับ
อย่างวันนี้ถ้าเกิดเข้าไปชั่งนี่น้ำหนักเราจะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดๆครับ
อ๋อคือมาเกินนิดนึงคือมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นยืดสายนะ
ครับ ครับ
คือไม่มีปัญหานะสบายสบาย
ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อย
ประมาณห้าสิบไฟต์ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไฟต์นี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะเกิดไม่เกิด
ครับ เกิดครับ
วันนี้คู่แรกนะ
ครับ
โอเคขอบใจมากครับ
เก้ากบาทลบ